ขอกราบคำว่าสวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาติดตามช่องทาง YouTube กอบกล้วยงามร้อยเอ็ดนะครับเนาะ มื้อนี้ก็ได้ออกมาเปิดแบ่งขอกล้วยหอยก้อยเก่าเนี่ยครับพี่น้องเอ้าสวัสดีครับหอยก้อยครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะวันนี้ก็มาพบพ้อกับหอยก้อยคือเก่าเนาะค่ะกับเสาร์วันที่ ยี่สิบเจ็ด เดือนพฤษภาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดค่ะ
โอ้เสาร์วันที่ยี่สิบเจ็ดพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเนาะหอยก็
แม่นค่ะ
วันนี้มาเปิดแบ่งจากตัวหอยก้อยมื้อนี้
มีสองตัวค่ะมื้อนี้
โอ้แม่แรกแขกหมานี่คืองามถึงหอยก้อย
งามค่ะ สีดอกเหล้าค่ะแม่นี่
ปอดควบหนาควบอ่างมันตัวถึงน้อยก้อยเนาะ
ค่ะ
ปอดวันนี้เปิดแบงค์ยักตัวก้อยมานี่
มีสองตัวค่ะมื้อนี้
มีสองรายการสองตัวนะครับเนาะ
ค่ะ
ตัวแรกนี่ส้นสูงมันหลายในหอยก้อยครับ
สูงร้อยสี่สิบเจ็ดค่ะ
สูงร้อยสี่สิบเจ็ด
แม่นค่ะ
ไม่ ครับ เอาจุงวนมาทำกันหอยก้อยเฮ้าเบิ่งครับ สูงร้อยสี่สิบเจ็ดนะพี่น้องเด้อ ครับสูงร้อยสี่สิบเจ็ดเนาะปาดกับพี่น้อง อันขาเพิ่นนี่เพิ่นไปเฮ็ดหยังมาให้ก้อยเพิ่นนอนฉี่มาแถวเพิ่นบ่
แม่นค่ะ
แต่ว่าบ่ได้เป็นตำหนินะครับเนาะ
พ่อแม่ตำหนิค่ะ
ถ้าขามันขึ้นมามันก็สิเป็นฉี่คือเก่าครับพี่น้องแต่ว่านี่ฉี่มันมันนี่ขูดฉี่ออกครับเพิ่นนอนฉี่มานะครับพี่น้องเด้อนี่แหละครับ แต่ว่าควายตัวนี้ควายสีดอกเรางามหน่อยก้อยเนาะ
แม่นค่ะ
สูงร้อยสี่สิบเจ็ด
แม่นค่ะ
เพิ่นก็ได้รู้มาแล้วตัวก้อยนี่
ก็ได้ลงมาและตัวหนึ่งค่ะ
ได้รู้มาแล้วตัวนึงนะครับเอาจุงวนไปทางหุ่นหน่อยก้อยห้องกลับไปทาเก่ากันห้องของงามๆครับ นี่ครับ เคยเลยดูมันตัวนึงน้อยก้อยเนาะ
จ้า
ป๊าดเพิ่นเป็นสายได้หอยก้อยนี่
สายอุทัยค่ะ
ป๊าดเบิ่งความหนาความอ่างครับพี่น้องส่วนสูงร้อยสี่สิบเจ็ดน้อยก้อยเนาะ
แม่นค่ะ
แม งครับนี่ครับเอา ผสมก็พอได้หอยก้อยนี่
เอ่อตรวจร่างไข่ผสมใหม่เรียบร้อยแล้วค่ะ ผสมกับพอเจ้าเพชรลำโขงค่ะ
ตรวจร่างไข่เรียบร้อยน้อยก้อยเนาะ
แม่นค่ะ
ร่างไข่ดีบ่หอยก้อย
ร่างไข่ดีค่ะ
ร่างไข่ดีเปอร์เซ็นต์ติดสูงน้อยก้อยตัวนี้เนาะ
แม่นค่ะ
นี่ครับผสมกับเจ้าเพชรลำโขง ได้จักมือละหอยก้อยนี่
ผสมได้ยี่สิบแปดมือค่ะ
ผสมได้ยี่สิบแปดวันนะครับพี่น้องนี่ครับ ผสมวันที่ ยี่สิบแปด เมษายนหอยก้อยเนาะ
แม่นค่ะ
นี่ครับโอ้นี่ผสมได้ เดือนหนึ่งตัวนี้ครับก้อยเป็นบ่นี่ อีกสิบกว่ามือต่อทอนหอยก้อย
แม่นค่ะ
นี่ครับ โอ้ที่เด็ดเลยเอียงหอยก้อยบอกคุณเมื่อนี้หอยก้อยมันที่เด็ด
ตากระแต้ม
อ๋อ
แก้มกระจ้ำนาเขาก็เปิดกว้างค่ะ
ถ้าเขาเปิดกวงก็ได้รู้มาตัวนึงน้อยก้อยเนาะ
แม่นค่ะ
เอาถอยขาหลังจังน้อยน้อยก้อยเบิ้งบอกเผาให้เพิ่นเมื่อน้อยก้อยบอกเพิ่นเมื่อน้อยก้อยบอกเผาปอ
มะพร้าวให้ใหญ่เลยค่ะหนาๆค่ะ
ตั้งเถิงใหญ่น้อยก้อยนี่
แม่นค่ะ
เล็บจีบเล็บมันดีน้อยก้อยเนาะนี่ครับมันจีบแบบแข้งขาใหญ่น้อยก้อยตัวนี้เนาะ
กีบเล็บม่นดีค่ะ แม่นค่ะ
ปอดเบิ้งครับเบิ้งเอิกตัวหนาวเผาใหญ่ใหญ่ครับตาแต้มแก้มจำน้อยก้อยเนาะนี่ครับ เขาตกกันซ้อนดีน้อยก้อยตัวนี้แม่งครับเบิ้งครับ นี่ครับขวนหาบเพิ่นหาบซ่องดีแล้วพี่น้องเมืองขวนครับ กล้วยดีไซดีตัวนี้หอยก้อยเนาะนี่ครับเพิ่นก็มีนี่แหละครับ
นิสัยดีเชื่องค่ะ
รับประกันตำหนิทุกอย่างเนาะหอยก้อยตัวนี้เนาะ
รับประกันตำหนิให้ทุกอย่างค่ะ
เอามาดิปล่อยกำลังจะน้อยหอยก้อยมาก่อนป๊อดงามตัวนี้บางหอยก้อยมิดได้ครับ สูงร้อยสี่สิบเจ็ดเนาะ
แม่นค่ะสูงร้อยสี่สิบเจ็ดค่ะ
เพิ่นใจลูกเป็นได้หอยก้อย
จ่ายลูกที่เด็ดค่ะตัวนี้
โอ้ใจลูกเด็กขายเงินหลายในไปก่อนลูกตัวผู้นี่ครับ
เงินแสนพุ่นละค่ะจ่ายลูก
ปลาช่วงลูกประกวดได้หอยก้อยตัวนี้เนาะ
แม่นค่ะ
ฟันแท้กี่คู่หอยก้อย
ฟันแท้สามคู่ค่ะ
ฟันแท้สามคู่นะครับป๊าดเบิ่งครับเบิ่งถ่ายครับพี่น้องมาดิ ถ่ายงามหน่อยก้อยเนาะ เอ๊ะครับเบิ่งถ่ายครับ หางก็เลื่อยคอดีเนาะหอยก้อยตัวนี้เนาะถ่ายเปิดพ่วงดีครับ
หางงามดีค่ะหางเลยขอค่ะ
อ๋อ นี่ครับ โอ้ยางเหยียบห้อยเกาดีนะครับ นี่ครับ ป๊อดไงบ่พี่น้องมื้อนี้ครับ บาทนี้เพิ่นจะหูจักราคาละห้อยก้อยเปิดเป็นราคาได้ครับนี่ครับ
เปิดไว้ราคาเบาๆเลยค่ะหกหมื่นสามพันค่ะ
หกหมื่นสามพันบาท
แม่นค่ะ
แม่งพี่น้องเอ้ยฝ้าวหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาโทรหาห้อยก้อยนะครับเด้อ หกหมื่นสามพันบาท
แม่นค่ะมาเอาไปเขาคอกเขาฟาร์มไว้ค่ะ
เปิดแบงแม่บอกใส่ยังไง
แม่นค่ะ
ให้มันตะกี้ราคาได้ห้อยก้อยนี่
แสนหาแสนหกพุ่นราคารุ่นนี้
โอ้เสียหนาเสียหนุว่าบ่อยครับห้วยนี่บุรุษสามแสนสี่แสนครับแต่สมัยตะกี้เนาะ มันบอกให้ก้อยช่วงสองปีขึ้นหลังหน่อยก้อยเนาะ
แม่นค่ะ
ไผกำลังอยากได้กล้วยไปเขาคอกเขาฟาร์มครับส่วนสูงมากแล้วครับพี่น้องความอ้างมากแล้วครับนี่ครับ สูงร้อยสี่สิบเจ็ด
แม่นค่ะ
บวกลบหน่อยก้อยเนาะ
ค่ะ
เปิดไว้
หกหมื่นสามพันค่ะ
ย้ำอีกทีหนึ่งครับหกหมื่นสามพันบาทนะครับเด้อโทรเข้ามาสอบถามครับศูนย์เก้าหก สามเจ็ดหก หกหนึ่งสี่ศูนย์ครับพี่น้องกล้วยอยู่บ้านได้ห้อยก้อยบ้านี้
ครัวอยู่บ้านหนองบอนตำบลหนองแก้วอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ
กล้วยอยู่บ้านน้ำบอนตำบลหนองแก้วอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดน้อยก้อยเนาะ
แม่นค่ะ
ราคานี่ต่อรองได้หลายบ่ก้อยห้อยก้อยนี่
เอ่อราคาต่อรองไม่ค่อยได้หลายหรอกค่ะ
หันไก่นี่ร่วมทรงแน่นอนห้อยก้อยเนาะ
แม่นค่ะถ้าไก่ร่วมจองให้เลยค่ะ
หันภาคอีสานกับต่อรองได้นิดหน่อยเนาะห้อยก้อยตัวนี้เนาะ
แม่นค่ะ
ผมว่าควายตัวนี้งามเด้อพี่น้องเป็นควายสีดอกเหล้านะครับ พี่น้องพิจารณาเบิ่งเด้อครับเด้อว่าห้อยก้อยเปิดถึงหรือเปิดแพงครับผมว่าควายตัวนี้งามครับตัวน้องพี่น้อง ในลงคลิปมาตัวนี้ผมก็ว่าน้องสร้างสุรินทร์นะครับพี่น้อง ได้ลูกมาแล้วหนึ่งตัวฟันแท้สามคู่น้อยก้อยเนาะ
แม่นค่ะ
นี่ครับเอาจากเขามาชมควายของบ้านได้ก้อยนี่
เอ่อมาบ้านหนองบอนตำบลหนองแก้วอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะกิโลละที่สิบสี่ค่ะหน้าบ้านค่ะ
อยู่หน้าบ้านได้นะครับเนาะ นี่ครับที่เด็ดเลยครับตาแต้มแก้มจำเอิกหนาวเผางี้ๆครับพี่น้อง ป๊าดบ่งความงามครับพี่น้องเอาไปเบิ่งแม่ที่สองเพิ่นต่อครับบัดนี้ โทรเข้ามาสอบถามนะครับเด้อแม่แรกศูนย์เก้าหก สามเจ็ดหก หกหนึ่งสี่ศูนย์นะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ช่องก๊อปควายงามร้อยเอ็ดนะครับพี่น้องเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมหาควายแม่ถูกๆมาฝากพี่ฝากน้องในราคาเกษตรกรจับต้องแน่นอนครับพี่น้องนี่แหละครับแม่แรกแหกหมานะเอาหอยก้อยเฮาจุงมาเคยเข้าประกวดนะครับควายตัวนี้งามครับ ป๊าดครับเอา เอามานี่เมียที่สองนี่เป็นยังไงหอยก้อยนี่
เมียที่สองนี่ของแปลกๆเลยค่ะเพื่ออยากได้เขาคลองว่าเมืองเอาเด้อค่ะ
พอได้เลยไปไปร้านกาแฟนะหอยก้อยเนาะ
แม่นค่ะของแปลกค่ะ
ของแปลกๆครับเมียงส่วนสูง
ร้อยสิบสี่ค่ะ
ร้อยสิบสี่เซน
จ้า
ห่วย มันเป็นยังไงหอยก้อยมันหลมมือมาหอยก้อยนี่ครับ
รวมอยู่ค่ะ
<laughs> เป็นกล้วยแฉะเนาะหอยก้อยเนาะ
กล้วยแค่น้อยค่ะของแปลกค่ะ
กล้วยแฉะหน่อยสูงร้อยสิบสี่เซน
แม่นค่ะ
แม่พี่น้องครับกล้วยแฉะครับเบิกป๊าดลำตัวขึ้นยาวสิหอยก้อย
ยาวค่ะตัวนี้
ขาสั่นดีๆเนาะหอยก้อยตัวนี้เนาะ
ค่ะขาสั่นค่ะ
แม่นี่ครับเบื้องขาครับขาสั่นดีครับพี่น้องเอ๊ะครับเบื้องครับนี่ครับเกียกอมนิดหน่อยนะครับพี่น้องเด้อนี่ครับนี่เบื้องครับ เพื่อนทองไปหอยก้อยนี่ครับ
ท้องในห้าเดือนค่ะ
ทองหาเดียนทองก็พอได้หอยก้อย
พอกับเอ่อ
เจ้าข้าวเหนียวแม่ท้องห้าเดือนรับประกันทองหอยก้อยนี่นี่ครับ
เจ้าข้าวเหนียวค่ะ รับประกันท้องค่ะตัวให้เรียบร้อยแล้วค่ะ
เจ้าข้าวเหนียวเอาถือไปไปหอยก้อยเอาไอ้เบื้องนี่ครับเจ้าข้าวเหนียวเด้อพี่น้องนี่ครับรับประกันทองหาเดือนเนาะ
ค่ะตัวเรียบร้อยค่ะ
แม่งครับนี่ครับกล้วยสูงร้อยสิบสี่เซน กล้วยแฉะนะครับพุทธ นี่นะครับของแปลกๆเนาะหอยก้อยเนาะวันนี้เนาะครับเนาะโอ้ยไปไหนมาใส่หอยก้อยนี่
ค่ะ ได้มาน้ำบานค่ะ
เพิ่นเลยผสมกล้วยแฉะไปเดี๋ยวหอยก้อย
แม่นค่ะ
แม่งครับ ผสมกับเจ้าข้าวเหนียวครับพี่น้อง เพิ่นกับพัฒนาเนาะครับเนาะผู้เฒ่าซุมนี้เนาะครับเนาะ นี่นะครับ กล้วยแฉะครับกล้วยแฉะ สูงร้อยสิบสี่เซน รับประกันทองน้อยก้อยเนาะ
รับประกันทองค่ะตัวเรียบร้อยค่ะขาน้ำเลี้ยงค่ะ
ขาดน้ำเลี้ยงจังน้อยเนาะ ถ้าไปเลี้ยงดีๆครับก็ได้อยากได้ไปประดับบารมีด้วยครับเด้อนี่ครับ ห้อยก้อยได้ของแปลกๆมาฝากพี่ฝากน้องนะครับเนาะตัวนี้เนาะ แม่งครับกล้วยแฉะครับสูงร้อยสิบสี่เซน บาทนี้เปิดราคาให้ห้อยก้อยดีครับ
กระเบาวิวเก้าราคาสี่หมื่นสี่พันค่ะ
สี่หมื่นสี่พันบาท
แม่นค่ะ
ต่อรองไหนบ่ห้อยก้อยนี่
ได้อยู่ค่ะ
ต่อรองไหนนะครับเนาะ
ค่ะ
แม่งครับ สนจิตสนใจอย่าได้กล้วยแฉะไปร้านกาแฟไปประดับบารมีเนาะพี่น้องห้อยก้อยเนาะ
แม่นค่ะ
โทรเข้ามาสอบถามนะครับเด้อ ศูนย์เก้าหกสามเจ็ดหกหกหนึ่งสี่ศูนย์นะครับพี่น้องนี่นะครับ ของแปลกๆมากนะครับ เอาเบิ่งดีๆครับบัดนี้ของแปลกๆห้อยก้อยว่าเปิดแบงครับ นี่ครับแป้งครับพี่น้อง
สายย่อค่ะสายย่อ
ห้อยก้อย สายย่อเนาะห้อยก้อยเนาะโอ้ห้อยก้อยพอดีครับมือสายย่อนะครับ เอามานี่ห้อยก็ฝากช่องนะห้อยก้อยครับบัดนี้
ค่ะฝากช่อง YouTube กอบข้างงามมาด้วยค่ะกดไลค์กดแชร์ให้นะคะ อ่าขั้วที่ปิดไปนะขอบคุณขอบคุณนะคะปิดไปท่าสาวเศร้าๆหนึ่งโตแล้วกับปิดท่าสารข้ามอีกตัวหนึ่งค่ะ
จัดส่งเรียบร้อยเนาะห้อยก้อยเนาะ
จะส่งถึงที่ปลอดภัยแล้วเรียบร้อยแล้วค่ะ
หอดขอกปลอดภัยแล้วครับสองแม่ทองที่คลิปก้อนหนานี้เนาะห้อยก้อยเนาะที่เฮาลงคลิปไปนะครับ
แม่นค่ะ
ขอบบุญขอบคุณนะครับเด้อ เอฟ ซี ทุกทางที่ ติดตามช่องทาง YouTube ห้อยก้อยและ ช่อง YouTube กอบกล้วยงามเลยนะครับพี่น้อง ผลตอบรับก็ดีอยู่ครับพี่น้องต้องขอกราบขออภัยหลายนะครับเด้อที่โทรเข้ามาสอบถามว่าให้ผมได้ไปทายถ้ำให้บ่ครับ ผมบ่ได้ไปทายนะครับเด้อพี่น้องมีภารกิจทางบ้านหลายครับผมก็เลี้ยงกล้วยหลายครับพี่น้อง โทรเข้ามาว่าให้ผมไปทายคุ้ยแน่นะครับผมบ่ได้รับทายเด้อครับพี่น้องเด้อบอกพี่น้องไว้นะครับ ก็ ขอบคุณหลายๆครับที่ เอฟ ซี โทรเข้ามาหลายคนสอบถามหลาย นี่ครับผมได้ทายตะคุ้ยเจ้าของนี่นะครับพี่น้อง พ่อได้เฮ็ดเล่นเฮ็ดมวนให้พี่น้องเบิ่งของดีๆงามๆถูกๆ นี่ครับ ขอบคุณครับขอกลับเข้ามาสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ